กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามยโสธรานะคะ วันนี้อาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะที่จังหวัด <coughs> ขอนแก่นนะคะ เพราะว่ามาสอบ คิว อี นะคะการสอนสังคมศึกษา ซึ่ง หลักการสอบ คิว อี เนี่ยนะคะก็จะเป็นการสอบใน สามหน่วยวิชาด้วยกันนะก็คือ หนึ่ง ว่าด้วยวิชาการ ด้านทฤษฎีนะคะแนวคิดทฤษฎีการสอนสังคมศึกษานะคะ ก็จะมีการประยุกต์แนวคิดทฤษฎีความเป็นมาความสำคัญ แล้วก็การทบทวนวรรณกรรมนะคะที่นำมาใช้ในการ สอนสังคมนะคะศึกษา ความเข้าใจของนักศึกษาเป็นหลักนะคะ สองก็คือการประยุกต์ นะคะว่าด้วยศาสตร์แห่งการประยุกต์เนี่ยก็จะพูดว่าด้วยเรื่องของ อะไรคือศาสตร์อะไรคือพุทธปรัชญาอะไรคือความรู้อะไรคือความจริงอะไรคือกระบวนการวิจัยนะคะแล้วก็สามสิ่งนี้เมื่อนำมารวมกันเนี่ยสามารถเป็นชุดองค์ความรู้ของเราที่สามารถสร้างชุดองค์ความรู้ ด้วยตนเองเพื่อการสอนเด็กเพื่อการ สอนนักศึกษาอะไรต่างๆนะเป็นองค์ความรู้ใหม่อย่างไรเรามีความเห็นเราสามารถ นำมาเกี่ยวข้องเกี่ยวโยง ได้อย่างไรนะฮะแล้วก็สามก็คือว่าด้วยเรื่องของการ วิจัยนะคะระเบียบวิธีวิจัย ซึ่งก็จะเป็นการถามในเรื่องของ proposal ที่จะเป็นในเรื่องของหัวข้องานวิจัยในระดับดุษฎีของเราว่าการทำวิจัยของเราเนี่ยเราจะทำวิจัยเรื่องอะไร มีวัตถุประสงค์อย่างไรมีรูปแบบการศึกษาอย่างไร แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรแล้วก็นำมาเป็นแผนในการสอนเป็นชุดนวัตกรรมทางความรู้ เป็นชุดองค์ความรู้ใหม่ด้วยกระบวนการด้วยรูปแบบด้วยด้วยแนวทางของเราเนี่ยเรามีการวางแผนแผนผังเนี่ยอย่างไรแล้วก็กำหนดใช้แนวคิดทฤษฎีเนี่ยทางสังคมนะคะไม่ว่าแต่นักวิชาการคนนั้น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 เนี่ยเขาว่าเหตุผลแบบไหนที่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แล้วเมื่อมานำมาสู่นวัตกรรมทางความรู้ของเราในการสอนสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเนี่ยเราสามารถมีแนวทางในการบูรณาการชุดองค์ความรู้นี้อย่างไรนะคะวันนี้อาจารย์ก็เดินทางมาจากกรุงเทพตั้งแต่ตีสอง มาถึงขอนแก่นเนี่ยประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะซึ่งก็ทำการสอบ คิว อี เป็นที่เรียบร้อยแล้วสอบตั้งแต่แปดโมงเช้าไม่ได้ออกจากห้องสอบเลยนะคะแล้วก็ห้ามไม่ให้มีหนังสือหรือตำราหรือเครื่องมือสื่อสารใดๆอยู่ในห้องสอบตลอดจนถึง ในห้องสอบเนี่ยนะคะก็จะมีแต่เพียงกระดาษแล้วก็คำตอบแล้วก็คำถามเท่านั้นนะคะแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคณาจารย์ก็มีการมา ควบคุมดูแลนะคะการสอบครั้งนี้ของเราก็เดินทางมาให้กำลังใจ เนาะมันเป็นการลักษณะการสอบแบบผู้ใหญ่ความเข้าใจแล้วก็เราได้รับความเมตตาจากมหาลัยที่มาดูแลมาเอื้อเฟื้ออำนวยความสะดวกห้องนะคะมาทักทายปราศัยแสดงความยินดีและก็ต้อนรับนะคะดังเป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่เป็นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองที่รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่นแล้วก็การให้เกียรติตลอดจนถึง เรียกว่าอย่างไรดีคือคือรู้สึกภูมิใจรู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายอย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นการที่อาจารย์มาที่นี่เนี่ยสิ่งที่อาจารย์ได้เนี่ยคือได้อะไร เราจะได้รับชุดองค์ความรู้ใหม่คือทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีกระบวนการและวิธีการให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้ไม่ว่าเราจะสร้างเรื่องนั้นขึ้นมาจะเป็นแนวทางการศึกษาในเรื่องใดก็ตามหรือเราจะวิจัยเรื่องใดก็ตามเราจะเขียนบทความเรื่องอะไรก็ตามมันจะหนีไปไม่พ้นกรอบของวัตถุประสงค์การศึกษาขอบเขตการศึกษา ลำดับขั้นตอนการศึกษา ผลของการศึกษา ตลอดจนถึงคำถามหรือประเด็นที่เราจะศึกษาว่ามีความเป็นมามีความสำคัญและปัญหาอะไร แล้วเราได้นะได้ชุดองค์ความรู้อะไรเราได้ประโยชน์ในเรื่องของการศึกษานั้นอย่างไร อันนี้จึงเป็นประโยชน์ยิ่งต่อระดับดุษฎีนะคะในระดับปริญญาเอกนะคะการสอนสังคมศึกษาที่เราสามารถนำไปบูรณาการสร้างชุดองค์ความรู้หรือสามารถไปบรรยายหรือสามารถ ตีกรอบตรงนี้ให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเราจะต้องไปสอนอะไรไปอธิบายอะไรไปให้ความหมายแล้วก็ไปให้คำตอบอย่างไรกับชุมชนสังคมหรือกับกลุ่มนักเรียนหรือกับกลุ่มเป้าหมายที่เรากำลังจะไปสื่อสาร ในด้านของสังคมประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์ หรือต่างๆเนี่ยก็จะหนีไปไม่พ้นกรอบการศึกษาหรือกระบวนการศึกษาเลยนะคะแล้วก็ผลการศึกษาที่จะเป็นตัวตอบโจทย์และเป็นตัวชูโรงหรือเรียกว่าองค์ความรู้นะคะ หรือเรียกว่า knowledge นั่นเองนะคะขอยุติการนำเสนอหรือแชร์สิ่งดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ยโสธราด้วยวันนี้มาเข้าสอบก็ปักดอกไม้ <laughs> เอาไว้บนหัวด้วยทุกคนเห็นในห้องสอบนี่ก็ประกันขำกันบอกว่าเออก็ผ่อนคลายแฮปปี้มีความสุขนะคะก็รู้สึกว่าก็รู้สึกว่า เห็นเห็นอาจารย์อาจารย์ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ สมควรอยู่ในนี้ไหม อาจารย์ด็อกเตอร์สมควรอยู่อยู่อยู่ที่ไหน อยู่ห้องไหน
อาจารย์ สมควรอยู่ไหน